สบายดีพี่น้อง เฮ็ดหยังกินครับคุณแม่
สิตำหน่อไม้ส้มพี่น้อง
อ่ะสวัสดีพี่น้องทาง YouTube แล้วก็ Facebook เด้อพี่น้องเด้อ
ตำหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ส้ม
ตำหน่อไม้ส้มเนี่ยบอกตรงๆว่าแซ่บกว่าตำบักหุ่งนะ
เอาหน่อไม้นี่ ขนาดว่า บ่เป็นหน่อไม้ส้ม เฮาต้มแล้วเฮามาตำมันก็ยังแซ่บนะ อืมขึ้นว่าหน่อไม้นะ ตอนนี้ซอยหยังตอนนี้นะ
ซอยมะเขือคืน
อืม ซอยบักเขือคืนพี่น้อง บักเขือคืน อืม ข่อยมายืนถ่ายพี่เพราะว่าหยังบ่ติ คันข่อยไปยืนใกล้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเคียงข่อย คนก็ท้วงข่อยว่าอั่น ข่อยบ่ตรงปก
เป็นหยัง
โทรศัพท์ข่อยก็ซื้อมาแพง สิให้ข่อยมาถ่ายเฮ็ดเตียบเสียบอยู่ มัน <laughs> ก็สิคุ้มค่าโทรศัพท์บ่ล่ะ <laughs> วางได้ก็แม่สอนเนาะข่อยเบิ่งเฟซมางั้นนะ เพิ่นว่าวางได้ก็ลิงตัวนั้นแหม เจ้าจำได้บ่
อืม
คนว่าข่อยบ่ตรงปก
มา มาหาบอกกูถ่ายรูปบ่ตรงปก
อืม
โทรศัพท์กูซื้อมาตั้งบักแพง มาถ่ายรูปกูเฮ็ดเตะเตะ
<laughs> มันก็สิมันก็เย็น อันนั้นซ้ำมันนั่นบ่เนาะเฮ็ดแบบนั้นบ่ติ ซ้ำค่าโทรศัพท์เพิ่นบอกว่าติ อืม เอาพี่น้อง อืม อืมใส่เข้าไปบัดนี้อืม เอาไปเบิ่งในครกนำพี่น้องหือ ในครกเด้อพี่น้องเด้อ ในครกมันก็ก้อนมันไข่ตำมันก็
อย่าเอาออกนะ
มะเขือบ่ออกให้พี่น้องเห็นงามๆ อืม อืม เอาใส่หยังอีกบัดที่นี่ อืมปลาแดกขาดบ่ได้ อืม จวด อืม จวดเท่านั้น
อ๋อเค็ม
คลิปนี้ถ่ายให้เบิ่งวิธีตำหน่อไม้ส้มสามมนเฮาก็จกเอาหน่อไม้ส้มในไหมาเฮาก็ไปล้าง ล้างหน่อไม้ส้มออกแหน่แล้วก็เอาบักเขือคืนมาปาดใส่บักพริกแป้งนัว คือกันเลยบ่ก็ตำบักหุ่งตำหยัง แต่ว่าสูตรบ่ตายโตเนาะ อืมนั่น เอา ซีมดูบัด เห็นได ได้พี่น้องครับ เดี๋ยวดูหน้าตา แซ่บพอไปแล้วโอ้เสียงขูดปกเนาะ ถ้าเฮ็ดดีโอเค